สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ อยู่กับช่อง Hot Volleyball นะครับผม เมื่อพูดถึงนักวอลเลย์บอลหญิงที่แบบมีผู้ติดตามถึง หนึ่ง ล้านคนนะ จะเป็นใครไปไม่ได้นะครับ นอกจากนุศราต้อมคำนะครับผม นอกจากฝีไม้ลายมือที่แบบขั้นระดับโลกแล้วนะครับ นุศราต้อมคำยังเป็นนักวอลเลย์บอลหญิงที่หน้าตาสะสวยนะครับ รวมไปถึงแอคชั่นลีลาการเซตของเธอที่พลิ้วไหว และมากไปกว่านั้นก็คือ ความมีม ความเล่นหูเล่นตา ความมุมิ นุศราต้อมคำมีอยู่อย่างเต็มเปี่ยมครับ วันนี้แอดมินรวบรวมความมีมของนุศราต้อมคำนะครับ มาฝากทุกคนกัน รับรองว่าดูแล้วคุณจะยิ้มได้ทั้งวันเลยล่ะครับ ไปดูกันเลยดีกว่า
พี่แป้นทักภาษาใต้น้อย แรงใต้นี่
อันยองอันยอง
แป้นมึงนี่อันยอง อะไรค่ะ พี่นุชอย่าก้มมากนะครับ อ๋อ นมพี่ออกใช่ไหม ไอพี่เก็บแล้วรุ่นนี้ไม่เมพี่เล่นเป็นเพชรเยอะ มันหดไปหมดแล้ว อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ พี่แป้นเขียนคิ้วให้พี่นุชหน่อย เอาที่เขียนคิ้วมาดิ พี่เตยสวย ไหนหน้าไอเตยวะ เตยแกหันหน้าไปดูเนี่ยค่ะ นี่ฝั่งนี้ดิหันแก
ไม่เอา
แกโชว์แขนฉันไหลเดี๋ยวเขาทักฉันอีก แกไอ้เตย หอยหลอด
แขน
Feel uninvited. Left home in West L A, I'm not excited. So uninspired. On my way to play the bay while you're alone. This girl's a wonder. She loves me, yeah, she needs to know I love her. I wonder if we'll make it through this summer. Just wanna touch like back when we were younger. Yeah. Why don't you love me, love me, love me? Touch me, touch me, touch me no more. Why don't you love me, love me, love me? Touch me, touch me, touch.